และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ชุมชนชาววิทย์ขออาสาพาไปดูการแปรรูปเผือกหอม ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่นี่เขาเป็นกลุ่มที่มีการปลูกเผือกเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งบางฤดูกาลนั้นก็มีผลผลิตมากเกินความต้องการของตลาด จึงจำเป็นต้องหาวิธีการแก้ไข ให้ผลผลิตที่มีเกินความจำเป็นนี้ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า คนในชุมชนนี้เขาจะแปรรูปเผือกหอมให้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง ติดตามชมกันค่ะ
เนื่องจากนะคะ อำเภอบ้านหมอนะคะจังหวัดสระบุรีนะคะ เกษตรกรก็จะมีหลากหลายอาชีพนะคะแล้วก็อาชีพที่น่าสนใจที่สุดของอำเภอบ้านหมอที่มีชื่อที่สุดนะคะก็คือเผือกหอมนะคะเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยค่ะ เผือกมันจะมีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนไม่ดีนะคะส่วนมากนะคะส่วนดีเนี่ยเขาก็จะไปส่งที่ตลาดนะคะส่วนที่เป็นเผือกเสียนะคะเขาก็จะเอาทิ้งไปนะคะแต่ก่อนเนี่ยจะทิ้งนะคะทีนี้ดิฉันก็เลยเห็นว่ามันส่วนนี้ที่ทิ้งไปเนี่ยมันน่าจะนำกลับมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะจึงได้ทำโครงการหมู่บ้าน เผือกหอมนะคะ เสนอโครงการไปที่ท่านผศ.จุฑานะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะเพื่อ ให้อาจารย์ทำวิจัยดูว่าส่วนที่เสียของเผือกเนี่ยค่ะที่ใช้ไม่ได้นะคะนำมาทำผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างนำมาแปรรูปได้ไหมตรงนี้ค่ะเพราะว่าส่วนที่ปาดไปเนี่ยราคามันค่อนข้างถูกนะคะเราก็อยากได้เพิ่มมูลค่านะคะให้เกษตรกรหรือกลุ่มแม่บ้านนะคะ นำมาแปรรูปตรงนี้นะคะจึงได้ทำโครงการเสนอทางท่านผศ.ไปค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยโครงการหมู่บ้านเผือกหอมเป็นโครงการต่อยอดจากโครงการที่แล้วนะคะในปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับงบประมาณจากคลินิกเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในเรื่องของการ ผลิตแป้งและผลิตภัณฑ์ก็คือแป้งนี่หมายความว่าแป้งจากเผือกปาดอย่างที่ได้ทราบกันแล้วว่าเผือกในส่วนที่เราเหลือใช้เนี่ยเป็นเผือกปาดนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วเราก็มาสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการทำเป็นเผือกผงหรือแป้งเผือกแล้วก็นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารทีนี้พอมาถึงปีนี้ก็คือปีงบประมาณ 2553 เนี่ยทางโครงการหมู่บ้านแม่ข่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก็ได้ให้งบประมาณสนับสนุนกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครให้มาต่อยอดโดยใช้ชื่อโครงการว่า โครงการหมู่บ้านเผือกหอม แล้วก็พื้นที่ที่เราดำเนินการก็คือพื้นที่ของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ เดิมเลยเนี่ยก็คือในการเพาะปลูกเผือกเนี่ยนะคะก็จะมีส่วนเสียของการเพาะปลูกก็คือเราเรียกว่ามันมีส่วนเน่าเสียบางส่วนนะคะก็จะใช้มีดเนี่ยปาดส่วนนั้นออกไปเนี่ยอย่างที่เรียกกันว่าเผือกปาด ทีนี้ในเผือกปาดเนี่ยเรามาศึกษาวิจัยแล้วเนี่ยเราพบว่าสามารถที่จะมาดำเนินการที่จะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักของชุมชนได้นะคะ โดยแรกเริ่มก็คือเราก็เอาเผือกป่าตัวนี้ไปทำเป็นแป้งเผือกนะคะ ส่วนที่มหาวิทยาลัยได้เข้ามาช่วยเหลือนี่ก็คือเราได้สร้างสิ่งประดิษฐ์เรียกว่าเครื่องสไลด์เผือก เครื่องสไลด์เผือกตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยทุ่นเวลาหรือว่าลดขั้นตอนในกระบวนการผลิต ในการทำเผือกทอดกรอบเนี่ยหรือว่าแป้งเผือกได้นะคะ โดยการสไลด์ออกมาเป็นแผ่นหรือว่าเป็นแท่ง แล้วก็นำไปผึ่งให้แห้งนะคะนำมาบดแล้วก็ร่อนผ่านตะแกรงเนี่ยเราเรียกว่าแป้งเผือกอันนี้ก็คือในกระบวนการที่1ที่เราทำหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวที่เป็นแป้งเผือกเนี่ยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ โดยที่เราได้ ดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีกับชุมชน กลุ่มอำเภอบ้านหมอเนี่ยก็คือจะมีหลายรายการด้วยกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของแป้งเผือกแล้วก็ขนมนะคะ ขนมก็จะมีทองม้วนทองพับนะคะ เป็นอาหารว่างต่างๆ หรือว่าขนมค้างคาวเผือกนะคะ เร็วๆนี้ที่ได้ไปถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็นปีที่2ก็คือประเภทของซาลาเปานะคะที่ใช้ส่วนผสมของเผือก แล้วก็ในเรื่องของเผือกกรอบปรุงรสคล้ายๆกับหมี่กรอบนะคะ แล้วก็ขนมเปี๊ยะอะไรต่างๆนะคะ